ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผม WonderWind จากเกม Trickster ฮะ จะมาทำคลิปตัวอย่างก่อน อันนี้ลองอัดดูเล่นๆกับการวิธีการล่าบอสแวมไพร์ Count Blood นั่นเอง โดยจะต้องใช้ลาพิส ลาซูรี่1ชิ้นครับในการเข้า เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ไป ห้องแรกก็ไม่มีอะไรครับ เข้ามาก็คุยเหมือนเดิม แล้วก็วิ่งฝ่าดงหมาไป วิ่งไปเรื่อยๆสำหรับหมาพวกนี้มันจะมีสตันแล้วก็ระเบิดตัวเองมั้งเนาะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ ล่าค้างคาวครับ 15 ตัวด้วยกันแวมไพร์แบท ลุยเลย สำหรับบอสเขาบัตรนี้เป็นบอสที่ถือว่าใช้เวลาล่าน้อยที่สุด ถ้าท่านไม่ไป ติดพรมเด้งในวิธี ก็จะล่าได้ในช่วงเวลาแป๊บเดียวถือว่าเป็นการล่าบอสที่เหมาะสมที่สุด ทุกเพศทุกวัย นะ เวอร์จริง ล่าไป ชิงไปโดนตัวไหนมั่ง ไปโดนเบอร์เสิร์ฟใครก็ขออภัยด้วย มา ยังไม่ครบครับอีก3ตัว ครบแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปส่งเฟซครับ คุยจากรอบนอกก็ได้ ไม่ต้องไปเข้าวังเข้าวาอะไร สำหรับ <coughs> ห้องนี้ ขึ้นดูว่า ห้องนี้เป็นห้องที่ต้องเล่น Sudoku ครับ นะอันนี้ผมขอผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่าผมจำคำตอบได้ จะมี2คำถามครับชุดยากชุดง่าย และห้องนี้ครับ จะเป็นห้องวัดใจระหว่างพรมแดงและพรมน้ำเงิน สำหรับผมเลือกพรมน้ำเงินแล้วกัน ว่าจะเด้งหรือจะเข้าห้องบอสกันแน่แล้วก็วิ่งไปตามทางเรื่อยๆครับ สรุปแล้ว นี่ ทีเดียวเข้าได้เลย รอ30วิครับ ดีนะเนี่ยคลิปตัวอย่าง อัดเล่นๆดู เพราะว่าตั้งใจทำคลิปมาเพื่อที่จะสอนเข้าบอส เจนทาขึ้นไปฮะเจนทาโอเรเนียแล้วก็โซกี้ เป็นคลิปตัวอย่างลองเสียงลองอะไรกันว่าความดังความเบามันอะไรยังไง นะ ตั้งใจอยากจะทำคลิปพวกนี้มานานแล้ว เพื่อเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่ชอบ การอ่านหรืออ่านแล้วไม่เข้าใจลองมาชมคลิปนี้ได้ นะ คลิปตัวอย่าง เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ใช่คลิปสิเขาเรียกไกด์ ก็เรียกคลิปเถอะ โอ้โห นิกิว วัด บายบาย ได้เลยเนี่ย บอสสุดจน สิบเอลเดอร์ โอเค ครับสำหรับการล่า Count Blood ก็จบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับการล่าเทนทาไลออน